ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะคะ รวบรวมตู้แช่แข็งฝาทึบนะคะ ในร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลของเรานะคะ ว่ามีไซส์ไหนบ้างนะคะ ซึ่งเราก็รวมมาทั้งหมด เก้า ไซส์นะ ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะคะ รวบรวมตู้แช่แข็งฝาทึบนะคะ ในร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลของเรานะคะ ว่ามีไซส์ไหนบ้างนะคะ ซึ่งเราก็รวมมาทั้งหมด เก้า ไซส์นะคะ ตั้งแต่ไซส์ที่เล็กสุดก็คือตัวนี้เป็นไซส์ สามจุดห้า คิว นะคะ หน้ากว้างประมาณ ห้าสิบ เซนนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นไซส์ สี่ คิว จะหน้ากว้างประมาณ ห้าสิบสี่ เซนนะคะ แล้วก็เป็นเริ่มมาเป็นไซส์ ห้า คิว อันนี้ก็คือเป็น สอง ระบบแช่เย็นหรือแช่แข็งก็ได้ หน้ากว้าง หกสิบเจ็ด เซน มีไฟในตู้นะคะ ก็คือ สามจุดห้า คิว สี่ คิว ห้า คิว เนี่ย สามารถล็อกกุญแจได้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีล้อเลื่อนนะคะ ต่อไปจะเป็นไซส์กลางๆบ้าง ไซส์กลางๆนะคะ ก็จะเป็นจะมีตั้งแต่ เจ็ด คิว เก้า คิว แล้วก็ สิบสอง คิว นะคะ มาดูตัว เจ็ด คิว ก่อนก็คือจะหน้ากว้างประมาณ แปดสิบ เซนนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นระบบที่แช่แข็งได้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือตัว เก้าจุดห้า คิว ค่ะ จะหน้ากว้าง เกือบ หนึ่ง เมตรนะคะ มีไฟในตู้แล้วก็แช่แข็งได้อย่างเดียวเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นตัว สิบสอง คิว แล้วก็ สิบห้า คิว นะคะ จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือจะทำได้ สอง ระบบปรับเป็นแช่เย็นหรือแช่แข็งก็ได้ อย่าง สิบสอง คิว เนี่ยก็หน้ากว้างประมาณ หนึ่ง เมตร สิบสอง เซนนะคะ และอันนี้ก็คือ สิบห้า คิว พอเริ่มเป็น สิบห้า คิว เนี่ยมันจะมีเป็น สอง ฝานะคะ เพื่อเพื่อที่เวลาเปิดความเย็นเนี่ยมันจะได้ไม่ออกเยอะ อย่างตัว สิบห้า คิว เนี่ยก็หน้ากว้าง หนึ่ง เมตร สามสิบ เซนค่ะ เป็น สอง ระบบเหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูไซส์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือไซส์ ห้าสิบหก คิว นะคะ จะอยู่ด้านนอกตรงนี้ ตัวไซส์ ห้าสิบหก คิว นะคะ ก็คือจะแบ่งเป็น สาม ฝา จะมีความกว้างเนี่ย สาม เมตรเลยนะคะ แล้วก็ลึกด้านข้างเนี่ย หนึ่ง เมตร แล้วก็ความสูง เก้าสิบ เซนนะคะ สามารถล็อกฝาได้ทั้งหมดนะคะ จะมีกุญแจล็อกที่ตัวฝา แล้วก็อันนี้คือจะมีตะกร้าวางไม่ให้ลูกค้าเนี่ยวางของไปบนคอมเพรสเซอร์นะคะ ก็คือสรุปแล้วฝาทึบเนี่ยของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด เก้า ไซส์ มีตั้งแต่ สามจุดห้า คิว สี่ คิว ห้า คิว เจ็ด คิว เก้า คิว สิบสอง คิว สิบห้า คิว แล้วก็มี สิบแปด คิว ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ก็คือ ห้าสิบหก คิว ค่ะ ถ้าตัว สิบแปด คิว เนี่ยมันก็จะหน้ากว้างประมาณ หนึ่ง เมตร หกสิบแปด เซน แล้วก็จะมี สอง ฝาเหมือนกันนะคะ ก็หน้าร้านของเรามีทั้งหมด ห้า สาขานะคะ ที่กรุงเทพพุทธมณฑลสายสอง กรุงเทพพุทธมณฑลสายสาม นนทบุรีซอยวัดพระเงิน แล้วก็กาญจนบุรีร้านมิ่งซิงคืออีก สอง ร้านค่ะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามทางไลน์ก็ได้นะคะ ที่ไลน์ ไอ ดี แอด แล้วก็โมเดิร์นคูลพิมพ์เล็กค่ะ M O D E R N C O O L หรือทางเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ เก้า ห้า สี่ สี่ นะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กด Subscribe ช่องตู้แช่เครื่องดื่ม ตู้แช่เค้ก ตู้แช่แข็ง by Modern Cool ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำคลิปมาอัปเดตตู้แช่แบบใหม่ๆสำหรับลูกค้าทุกๆคนเลยนะคะ หรือว่าใครที่ชื่นชอบคลิปแนะนำตู้แช่ของเราก็ฝากกดแชร์ด้วยก็ได้นะคะ